ปัจจุบันนักศึกษาส่วนใหญ่ให้ความสำคัญกับการทำกิจกรรมในรั้วมหาวิทยาลัยน้อยลง เพราะคิดว่าการทำกิจกรรมนั้นเป็นเรื่องไร้สาระ ไม่มีประโยชน์ และส่งผลต่อเวลาการใช้ชีวิต
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ช็อปนิเทศศาสตร์นะครับ เป็นที่ทำกิจกรรมของ เด็กทำกิจกรรมนะครับ ตอนนี้ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศการทำงานเตรียมงาน Sport Day นะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปสอบถามเขาดูนะครับ ว่าการทำกิจกรรมในครั้งนี้ให้อะไรกับเขาบ้างนะครับ
ก็ทำตรงนี้มาประมาณเกือบ2 ปีแล้วค่ะ ก็ ทำเกือบทุกอย่างเลยอะค่ะ เพราะว่า มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างได้เรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ผลดีผลเสีย ก็มันแล้วแต่คนจะคิดนะคะผลดีผลเสียบางทีสำหรับเด็กกิจกรรมเนี่ยเด็กที่ชอบแบบว่าทำกิจกรรมอะไรเงี้ยผลดีมันก็มี เพราะว่ามันมาอยู่ตรงเนี้ยมันได้ทำงานได้เรียนรู้งานได้ทำนู่นทำนี่ได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่าง ผลเสียก็อาจจะเป็นแบบว่า เราอาจจะ เวลา เวลาว่างเงี้ยเราอาจจะไม่ได้ออกไปเที่ยวเล่นกับเพื่อน ไม่ได้มีเวลาว่างมากมาย เวลาว่างของเราก็คือมาทำตรงนี้ แต่เวลาทำตรงเนี้ยมันไม่ได้แบบเครียดหรือว่าอะไรเลยมันสนุกมากกว่า มันจะได้แบบว่า connection อะไรมากมาย แบบได้รู้จักพี่ได้รู้จักน้อง ได้รู้จักเพื่อนได้เพื่อนได้หลาย ๆ อย่างเลยอะค่ะ
การทำกิจกรรมในรั้วมหาวิทยาลัย ถือเป็นประสบการณ์การใช้ชีวิตอีกหนึ่งรูปแบบ ที่ได้ทั้งมิตรภาพ ความผูกพันแบบพี่น้อง การทำงานในรูปแบบต่าง ๆ ที่ในห้องเรียนไม่มีสอน